สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้อยากจะพูดเรื่องของ VAR อีกสักตอนหนึ่งแต่ว่าใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูช่องเราหรือว่าเพิ่งจะติดตามข่าวสารนี้แล้วไม่รู้ที่มาที่ไปว่าปัญหามันเกิดจากอะไรอยากให้ย้อนไปดู EP ที่ 98 อีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยมาดู EP นี้แต่ EP 98 อาจจะยาวสักนิดหน่อยเพราะว่าเราก็สรุปข่าวสารที่มาที่ไปต่อเนื่องเกี่ยวกับประเด็นอื่นๆของฟุตบอลไทยในช่วงที่มันเกิดปัญหาจากโควิด -19 ด้วยดังนั้นนะครับพอดู EP นั้นเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้อีกสักรอบหนึ่งผมก็จะเล่าความเคลื่อนไหวหลังจากที่มันเกิดประเด็นจากสโมสรออกมาเรียกร้องอยากให้ใช้ VAR ครบทุกคู่แม้ว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินเองเขาก็ยอม จนในที่สุดครับสมาคมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนว่า จะใช้เฉพาะเกมสำคัญก็ตัดสินใจนะครับว่าจะรับหน้าที่ในการมาดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทุกทีมเองจากการยืนยันของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังทุกมุมมองแล้วก็ทุกข่าวสารที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ VAR อีกสักรอบหนึ่งเพื่อความกระจ่างชัดครับก็ต้องว่ากันถึงปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้สโมสรเขาไม่ได้ซื้อไปใช้เองนะครับก็ต้องเน้นย้ำเขาซื้อให้ผู้ตัดสินใช้แล้วผู้ตัดสินเนี่ยก็เป็นคนในความดูแลของใครก็เป็นของสมาคมฟุตบอลดังนั้นประโยชน์ที่ได้ก็ตกถึงสมาคมเต็มๆเพราะว่าผู้ตัดสินไม่ต้องมาโดนด่าเวลาตัดสินผิดพลาด เพราะว่ามีอุปกรณ์ช่วยเมื่อผู้ตัดสินตัดสินดีเกมการแข่งขันมันก็มีความแฟร์ภาพลักษณ์ของสมาคมก็ดีไปด้วยส่วนบางข้อสังเกตที่มีการตั้งคำถามว่าอาจจะไม่สมควรถ้าเกิดเงินค่าใช้จ่าย VAR ได้มาจากบริษัทเมืองไทยประกันภัยซึ่งเป็นของมาดามแป้งที่เป็นประธานสโมสรการท่าเรือ อาจจะเป็นการสร้างผลประโยชน์ทับซ้อนโดยตรง อันนั้นก็นานาจิตตังแล้วล่ะครับเพราะผมมองแล้วไม่เห็นมุมที่การท่าเรือจะได้เปรียบตรงไหนเลยเพราะว่าถึงเวลาแข่งจริงๆการท่าเรือก็มีโอกาสไม่ได้ประตูถูกจับล้ำหน้าหรือแม้แต่โดนใบแดงโดนจุดโทษทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดและเกิดขึ้นได้กับทุกทีมไม่มีทีมใหญ่ทีมเล็กเพราะว่าคนเขาเห็นกันทั้งประเทศครับและมันก็ตรวจสอบได้อยู่แล้วไม่มีใครสั่ง VAR ได้หรอกครับเพราะว่าคนใช้เนี่ยคือผู้ตัดสินและผู้ตัดสินอยู่ในความดูแลของใครก็สมาคมไม่ใช่เหรอครับเอาเป็นว่าไม่ต้องกลัวสโมสรเขามาสั่งหรอกครับถึงวันนั้นมันอยู่ที่สมาคมเองว่ามีมาตรการในการป้องปรามผู้ตัดสินยังไงมากกว่าจะเก็บโทรศัพท์หรือว่าจะมีคนเฝ้าในห้อง control room หรือว่าติดกล้องวงจรปิดก็ว่ากันไป และที่สำคัญเคยถามผู้ตัดสินหรือยังครับว่าเขาอยากใช้หรือเปล่าผมได้ไปสอบถามมาแล้วครับแต่ขอไม่ระบุชื่อผู้ตัดสินนะครับหลายคนแล้วกันเขาก็บอกเลยว่าอยากใช้เพราะว่าการมี VAR มันสร้างความสบายใจให้กับพวกเขามากไม่ต้องมาถูกมองเวลาตัดสินพลาดว่าไปรับสินบนใครมาหรือเปล่าแถมไม่ต้องมาถูกลงโทษแบนเวลาโดนสโมสรร้องเรียนด้วยการพัฒนามันก็เกิดขึ้นทั้งระบบยิ่งหลังจากนี้ค่าจ้างของผู้ตัดสินเหลือครึ่งหนึ่งด้วยถ้าโดนแบนขึ้นมาจากความผิดพลาดเขาจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงครอบครัวส่วนประเด็นที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้ทำตามที่พูดคำไหนคำนั้นคือนำเช็คจำนวน16ล้านบาทไปให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อนำไปใช้จ่ายโดยมีข้อความระบุในย่อหน้าสุดท้ายว่าอันหนึ่งบริษัททราบดีถึงสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อันส่งผลกระทบรุนแรงต่อวงการฟุตบอลทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยทำให้การแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยฟุตซอลฟุตบอลชายหาดทุกชุดไม่เป็นไปตามกำหนดการแข่งขันตลอดปี 2563 โดยเฉพาะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งถือเป็นเป้าหมายหลักของการสนับสนุนจากบริษัทตลอดปีนี้ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันดังนั้นบริษัทจึงมีเจตนาให้ใช้เงินจำนวนดังกล่าวนี้เพื่อนำระบบ Video Assistant Referee หรือว่า VAR มาใช้ในการแข่งขันระดับไทยลีกตลอดฤดูกาล 2020 ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนาฟุตบอลไทยอันจะนำมาซึ่งประโยชน์โดยรวมแก่วงการฟุตบอลของประเทศไทย นี่คือข้อความที่มีการระบุเอาไว้ขยายความกันต่อจากเอกสารนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดสมาคมไม่เอาเงินส่วนนี้ไปใช้กับ VAR แล้วบริษัทเมืองไทยประกันภัยจะเอาเงินคืนนะครับเพราะว่าผมสอบถามมาแล้วทางบริษัทเมืองไทยประกันภัยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่แค่เป็นการระบุช่วงท้ายเอกสารเป็นเพียงข้อแนะนำเท่านั้นครับคราวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเงินสนับสนุนจากเมืองไทยประกันภัยเพื่อความชัดเจนในเรื่องของสิทธิประโยชน์ดีกว่าจะได้ไม่เข้าใจผิดกันคือในอดีตครับก่อนมาดามแป้งจะมาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเธอเริ่มต้นเข้ามาให้การสนับสนุนฟุตบอลลีกหญิงก่อนครั้งแรกในปี 2551 ในยุคของคุณวรวีมะกุดีเป็นนายกสมาคมหลังจากนั้นพอก้าวขึ้นมาดูแลทัพชบาแก้วก็ไม่ได้ให้เงินสนับสนุนลีกหญิงแล้วหันมาเริ่มต้นสนับสนุนสมาคมเพื่อนำไปใช้กับฟุตบอลหญิงทีมชาติจำนวน 20 ล้านบาทตั้งแต่ปี 2557 มาจนถึงปัจจุบันและในปีนี้แม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิดหลายสปอนเซอร์ของสมาคมถอนตัวชะลอการจ่ายเงินสนับสนุนกันหลายเจ้าซึ่งตอนแรกบริษัทเมืองไทยประกันภัยก็ประสบปัญหาเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจจ่ายให้ 16 ล้านบาทตามเงื่อนไขที่ตกลงกันตามสิทธิประโยชน์ซึ่งเงินจำนวนนี้ไม่รวมกับค่าบริหารจัดการทีมชาติทั้งเงินจ้างโค้ชเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาบางส่วนเพิ่มเติมเงินอัดฉีดบางส่วนค่าเดินทางไปแข่งขันรายการต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งดูแลสื่อมวลชนที่ตามไปทำข่าวที่ทั้งหมดมาดามแป้งก็เป็นคนจัดการเองมาโดยตลอดดังนั้นบางทีเราจะติดภาพจำว่ามาดามแป้งดูแลฟุตบอลลีกหญิงด้วยก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับส่วนโลโก้ของบริษัทเมืองไทยประกันภัยที่อาจจะเห็นปรากฏในลีกหญิงด้วยหรือว่าไทยลีกและก็ฟุตบอลทีมชาติของผู้ชายนั้น ก็เป็นผลประโยชน์ตอบแทนที่สมาคมดูแลให้ในฐานะลูกค้าเท่านั้นเอง ซึ่งที่ผมต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิด คิดว่าลีกหญิงจัดการแข่งขันไม่ได้ เพราะไม่ได้เงินสนับสนุนจากมาดามแป้ง อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะที่ผ่านมาเป็นหน้าที่ของสมาคมจัดการแข่งขันเองอยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดก็เตรียมกลับมาจัดการแข่งขัน 31 ตุลาคมถึง 27 มีนาคมปีหน้า หลังจากที่ความชัดเจนก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่มีปรากฏเท่าไหร่ แต่หลายสโมสรก็เพิ่งจะรู้พร้อมกันจากข่าวของสมาคมเหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาในการเตรียมทีมก็เหลือ 2 เดือนเศษๆเท่านั้น ต่อกันที่เรื่องของ VAR ดีกว่าครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ ผมมีเหตุผลมาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่านอกจากความเท่าเทียม ความยุติธรรม มันก็คือการลงทุนที่มหาศาลของสมาคมกว่า 92 ล้านบาท ไม่รวมค่าอบรมที่ต้องเสียค่าจัดการ แล้วก็เชิญวิทยากรตั้งเท่าไหร่ สรุปคือเฉียด100 ล้าน ซื้อมาตั้ง 4 เครื่อง แล้วจะไม่ใช้ให้คุ้ม แล้วคุณจะซื้อมาเพื่ออะไร ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้เงินกันแบบนี้โดยที่ไม่เห็นคุณค่า แล้วไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยผมไม่สงสัยเลยนะครับว่าทำไมถึงขาดสภาพคล่องทางการเงิน ส่วนค่าใช้จ่ายต่อนัดที่ตกราคา 82,000 บาท น่าจะรวมภาษีแล้วนะครับ หลายสโมสรก็มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจัง ทั้งที่สมาคมก็มีเครื่องเป็นของตัวเองแล้ว มุมนี้ก็ต้องเข้าใจสมาคมด้วย คือผมไม่ได้ติอย่างเดียวนะครับ ผมก็มีข้อมูลมา อาจจะมีการเห็นแย้งเห็นต่างกับสมาคมบ้าง แต่เรื่องไหนที่เป็นข้อมูลจริง ผมก็จะเล่าให้ฟัง มุมนี้ครับที่ต้องบอกว่าต้องเข้าใจสมาคมก็เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ต่อนัด ต้องจ่ายให้กับบริษัท iSport ที่สมาคมจ้างมาดูแลเรื่องนี้ ผมไปเช็คมาก็โปร่งใสนะครับ แยกเป็นค่าจ้างผู้ตัดสิน VAR 2 คนที่อยู่ในห้อง control room ที่อาคารจิตอุทัย ย่านรามคำแหงคนละ 7,500 บาท เท่ากับค่าจ้าง lineman รวม 15,000 บาท ค่าอัปโหลดสัญญาณดาวเทียมจาก CAT ก็ราคา 30,000 กว่าบาทแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นค่าจ้างพนักงานที่ต้องคอยดูแล production แต่ละสนาม สรุปมีที่มาที่ไปครับ สโมสรก็สบายใจได้ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ไม่ได้โอเวอร์จนเกินไป เพราะว่าค่าอัปโหลดดาวเทียมเนี่ยมันก็เสียไปเกือบเกือบจะ 40,000 แล้ว ส่วนความสำคัญของ VAR รวมถึงขั้นตอนการใช้วิธีการติดตั้ง คุณสามารถย้อนไปดูได้ใน EP ที่ 18 ครับ ผมเคยอธิบายไว้แบบเต็มๆเลยแล้วครบทุกมิติ ใครสนใจอยากได้ความรู้เพิ่มเติมก่อนบอลไทยจะกลับมาเตะก็ไปดูกันได้ สรุปการออกมาประกาศล่าสุดของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมว่าจะหาเงินมาจ่ายค่า VAR เองทั้งหมด เพื่อให้ทุกทีมนั้นได้ใช้อย่างทั่วถึง ก็ถือว่าจบปัญหาและเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของสโมสรที่ต้องมาแบกรับ เพราะว่าเป็นเรื่องของฝ่ายจัดการแข่งขัน เงินจากผู้สนับสนุนก็ต้องเอาไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตกลงกัน เช่น สนับสนุนทีมชาติก็ต้องใช้กับทีมชาติ สนับสนุนลีกก็ต้องเอามาใช้กับลีก แต่ก็น่าแปลกนะครับว่าทุกครั้งที่มีการแก้ปัญหาทำไมมันต้องทำให้เกิดปัญหาก่อนตลอดในทุกๆเรื่อง ซึ่งอย่างเรื่องนี้จริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ แต่คุณดันไปสร้างเงื่อนไขให้มันเกิดปัญหา ซึ่งมันไม่ส่งผลดีต่อตัวสมาคมเองเลย ส่วนเรื่องของผลกระทบจากโควิดทำให้การบริหารงานในสมาคมฟุตบอลมันมีปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องนี้ทุกคนเข้าใจดีครับ มันกระทบหมด เพราะว่าสโมสรก็เจอด้วยเหมือนกัน แต่กับประเด็นเรื่องของ VAR ที่สโมสรอยากให้มีแล้วพร้อมจะจ่ายเงินเอง แต่ถูกปฏิเสธก่อนที่เขาต้องออกมาถามกลับ แล้วก็มีการกลับคำไปมา อันนี้ไม่ใช่เรื่องของเงินแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้สโมสรรู้สึกสบายใจกับแนวทางการทำงานของสมาคม เช้าอีกอย่าง เย็นอีกอย่าง แบบนี้คนทำฟุตบอลเขาจะสบายใจที่จะหวังพึ่งพาคุณได้ยังไง เรื่องแบบนี้ล้อเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้ามีความเคลือบแคลงใจเมื่อไหร่ ความไว้ใจที่มีให้มันก็ไม่เหมือนเดิม วันนี้สิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดหรอกครับ แต่ผมเลือกที่จะทำหน้าที่สื่อมวลชนเพื่อตั้งข้อสังเกตการทำงานของสมาคมฟุตบอลเท่านั้นเอง เพราะว่ารากฐานที่สำคัญอย่างสโมสรกำลังอยู่ในสภาวะที่ไร้ที่พึ่ง วันนี้ลีกไทยโชคดีแค่ไหนแล้วครับที่โตมาได้ถึงวันนี้ เพราะว่าเราก็มีเศรษฐีระดับหัวแถวของประเทศหลายคนมาร่วมลงทุนกับธุรกิจฟุตบอล พยายามสร้างสนามสร้างแบรนด์ ซื้อนักเตะราคาแพงๆ ให้เป็นกระแสนิยมในวงกว้าง ดึงดูดแฟนบอล ซึ่งแฟนบอลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการทำให้มีรายได้กลับเข้าสู่สโมสร สโมสรแฟนบอลนี่คือจุดที่พวกเรานั้นต้องดูแลเขาเป็นพิเศษครับ ถ้าไม่มีลีกที่แข็งแกร่ง สมาคมจะอยู่ได้ยังไง และวันนี้เนี่ยหลายสโมสรเขาพยายามทำกันเต็มที่พยายามรันวงการ เพื่อให้ธุรกิจของเขาไม่พัง เพราะว่าสมาคมยังไงเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนสายการบริหารเปลี่ยนคนบริหารไปได้ วันนี้ถ้าเรามัวแต่วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ หันไปมองแต่ความสวยงามของดอกไม้ แต่ลืมก้มลงไปมองดินที่อยู่กับเราครับ ว่าวันนี้ดินมันต้องการน้ำหรือเปล่าวะ มันต้องการปุ๋ยหรือเปล่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลืมสนใจเรื่องพวกนี้ แล้วมองแต่ด้านบน ภาพที่คุณมองเห็นข้างหน้าหรือซ้ายขวา วันหนึ่ง ต้นไม้ที่พวกเราช่วยกันปลูก ช่วยกันสร้างมา จนมันสวยงาม มันก็จะตาย และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ 4 ช่องทางทั้ง YouTube Facebook IG แล้วก็ Blockdit อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้กับเรา แล้วก็ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์แบบนี้ใหม่เมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสุดสัปดาห์นี้คงมีเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ